สวัสดีครับบังวุด ภูเก็ตครับตอนนี้จะมาเพิ่มช่องติดตามเพื่อจะให้ได้ข้อมูลที่หลากหลายและทั่วถึงนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็เกิดปัญหามาอย่างเช่นผมทำข้อมูลมาออกไปเรือกับไตต่างๆในภูเก็ตนะครับแล้วได้ข้อมูลเรื่องของการใช้อุปกรณ์ sounder มาส่วนหนึ่งแล้วผมอาจจะส่งข้อมูลไม่ทั่วถึงแต่ณวันนี้เวลานี้ผมจะตั้งเป็นไลน์กลุ่มขึ้นมาเพื่อจะได้ส่งข้อมูลทั่วถึงนะครับซึ่งท่านก็สามารถดูใต้คอมเมนต์ตัวนี้ได้ที่ผมจะลงเป็นลิงก์ให้นะครับเพื่อติดต่อเข้ามาอย่างเช่นว่าการเทคนิคใหม่ๆซึ่งเทคนิคบางอย่างครับผมจะ ให้เฉพาะกลุ่มผู้ที่รับของจากผมเป็นหลักแต่บางส่วนก็จะมีเป็นสื่อสาธารณะที่ยังลงกันอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็จะในเร็วนี้นะครับก็จะมีการออกไปตกปลากับกลุ่มเพื่อนๆและส่วนของผมก็จะเรื่องของเครื่องเรียบร้อยแต่งหลังคาหน่อย สาดหลูดนะครับสาดหลูดแต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะเพราะเนื่องจากภูเก็ตยังมีการฝนตกอยู่ แต่เรื่องข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าท่านได้อุปกรณ์ไปแล้วนะครับมีอุปกรณ์ก็จริงแต่เราต้องเข้าใจกับมันส่วนหนึ่งนะผมว่าแต่ตรงนี้เราฝึกกันได้แต่เทคนิคทางทะเลการดูลักษณะของพื้นว่าเป็นพื้นที่คาดว่าปลาอะไรจะอยู่บ้างลักษณะกองเป็นแบบไหนบ้างนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ผมจะทำเป็นข้อมูลที่ส่งให้ท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็นลิงก์นะครับจะเป็นไลน์กลุ่มขึ้นมา ทุกท่านนะครับที่รับไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นใดก็ตามก็สามารถเข้ามาอยู่ร่วมกลุ่มกับผมได้แต่ตอนนี้ผมขอรับเฉพาะผู้ที่เคยรับของจากผมก่อนหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามกระจายให้มันกว้างขึ้นกว่านี้เรือลำใหม่ที่จะทำข้อมูลเร็วๆนี้นะครับจะมีข้อมูลที่แตกต่างจาก5ปี6ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผมจะพยายามให้ได้ข้อมูลจากงานที่เป็นหลัก ที่สามารถไปต่อยอด กับงานที่ท่านจะใช้ไม่ว่าจะเป็นหาปลากลางน้ำปลาหน้าดินนะครับขอรบกวนพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามาในลิงก์ที่ผมจะแปะไว้ให้ด้วยนะครับว่าจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแต่หลังจากนี้เมื่อผมทำแล้วเมื่อคล่องกว่านี้ ทุกอย่างผมจะทำให้กว้างกว่านี้ขึ้นอีก เรมารีนเร็วๆนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบังวุด ภูเก็ตครับ